สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ
ทำหลิวชวนเล่นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำไอศครีมโอรีโอค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องใช้ก็มีไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็ต้องใช้โอรีโอ วิปครีม วิปครีมนี้ที่เราใช้เป็นวิปครีมผงนะคะ ถ้าใช้วิปครีมผงก็ต้องมีน้ำ แล้วก็มี แม่พิมพ์เอาไว้ทำไอศครีมนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้ และเราก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะ เริ่มแรกก็ผสมวิปครีมค่ะ
อยากได้ช้อนช่วยจัง
โอเค แล้ววิปครีมเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะ ผสมวิปครีมให้มันพอฟูๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาผสมกับโอริโอที่เราบดไม่ละเอียดมากนะคะ เราจะได้เห็นเป็นชิ้นนะคะ แล้วสูตรก็ไม่มีแล้วก็ใส่ ใส่เท่าที่เราชอบเลยค่ะ จะใส่โอริโอเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เราชอบ เราก็จะใส่โอริโอเข้าไปเลยนะคะ ที่พอบดประมาณนี้ ที่พอบดแล้วประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่ละเอียดมากเกินไป ขั้นตอนนี้เราก็นำผสมโอริโอที่บดละเอียดมากกับวิปครีมนะคะ เราก็จะคนก็ได้ต้องคนน่าจะผสมได้ง่ายกว่า แล้วพอเราผสมเสร็จแล้วเราก็เทไอติมโอริโอนี้ลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็ไปแช่ ตู้ เย็นเลยนะคะ และจริงๆเราก็ใช้นมผสมกับโอริโอก็ได้นะคะ แต่ เราใช้วิปครีมเพื่อความเหมือนไอติมนะคะ และพอเราผสมวิปครีมกับโอริโอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตักลงไปในแม่พิมพ์ไอติม แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ
ว้าว เดี๋ยวขอเอาอันดีๆนะ อันไหนดี ขอเลือกชิ้นนี้
โอเค
ให้ชิ้นนี้
โอเค และตอนนี้เราก็เอาโอริโอใส่ลงไปในแม่พิมพ์โอริโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ แต่พอดีเรากะวิปครีมผิดไปนิดนึง มันก็เลย ไม่พอกับสี่แท่งนะคะ ก็เลยได้แค่สามแท่งเดี๋ยวเราก็จะไปแช่ตู้เย็นกันแล้ว เราก็จะละลาย ช็อกโกแลตนะคะ ขั้นตอนนี้ จะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะจริงๆแล้วเราก็ได้ไอศกรีมโอริโอที่ เสร็จแล้วก็กินได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มความอร่อยก็เอาไป เคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ผสมกับโอริโอด้วยนะที่บด ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะละลายช็อกโกแลตต่อก่อน
อืมอันที่เห็นเป็นก้อนๆมันคือเมล็ดถั่ว
โอเคขั้นตอนนี้เอาจริงถ้าเกิดว่าอยากกินเลยก็กินเลยได้นะคะ แต่ถ้าอยากทำก็ ทำได้ บดโอริโอด้วยเดี๋ยว อันนี้เริ่มละลายแล้ว
อืมทำไมบดยากอ่ะ
ช็อกโกแลตเราก็เริ่มละลายได้แล้วข้าง อันนี้เราใช้วิธีการละลายช็อกโกแลตแบบข้างล่างนี้เป็นน้ำร้อนนะคะช็อกโกแลตก็จะละลายได้ค่ะ
บดด้วย บดเป็น
เดี๋ยวเรา ก็จะไปผสม เออโอริโอบดละเอียดกับช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาไอติมนี้ไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็แช่จนมันแข็งตัวแล้ว แต่ปัญหาคือ มันไม่ติดกับไม้ไอติมค่ะ เพราะว่าแบบ ว่าเราผสมวิปครีมอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า เออตัวผงวิปครีมมันเยอะกว่าน้ำ มันเป็นสูตรของไอติมทำไอติมที่เป็นไอติม ใส่ถ้วยใส่โคน แต่ว่าถ้าอยากทำไอติมแท่งต้องใส่น้ำเยอะกว่า ผงวิปครีมค่ะ ดังนั้นเราจะทำเป็นไอติมถ้วยนะคะ
ไอติมถ้วยนี่ฉัน
ทำเหมือนกันไปทำขายเลย โอเค
ไม่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวหนูไปเปิดร้านก่อน
และนี่ก็ และนี่ก็เป็นช็อกโกแลตที่เราละลาย เราจะเอามาราดตกแต่งแล้วกันนะคะ ปรับเปลี่ยนแผนใหม่นิดหน่อย ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวจะใส่โอริโอลงไปในถ้วยคัพเค้กนะคะ
ไม่จะ
ให้ดูเหมือนเปิดร้าน ขอไปใส่ เอ่อ โอริโอลงไปในถ้วย
ไปทำเค้กใส่ครับแล้ว
คัพเค้กก่อนนะคะ
นี่ไอติมที่มันทำเสร็จแล้วไปทำนี้
แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตที่เราละลายแล้วกับสปริงเกิลนะคะ
ไม่มี ไอติม ขอสีชมพูนะ โอ้ย
ไม่ โอเค จะราดช็อกโกแลตไหม
หืม
ช็อกโกแลตที่เราละลายแล้ว ตอนแรกว่าจะมาเคลือบไอติมแท่ง แต่ว่ามันเป็นไอติมโคนไปละ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่มาเอาตอนแรก
เออมันเป็นไอติมถ้วย ตอนแรกว่าจะทำเป็นไอติมแท่ง เคลือบช็อกโกแลต แต่ตอนนี้กลายเป็นไอติมถ้วยแล้ว
โชว์ใช่
และตอนนี้เราก็ตกแต่งหน้าไอศครีมโอริโอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบถ้วยค่ะ
ฮะ
ของพี่หญิงก็เป็นแบบนี้ ใส่โอริโอเต็ม ใส่ช็อกโกแลตเต็มเลยค่ะ ระวังหกด้วยนะ นี่
ขอโทษ
ของหลิวก็จะมีประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ประมาณนี้ มากินกันเลยค่ะ
ไม่จะขายไอติมก่อน
โอเค เดี๋ยวเล่นเป็นขายไอติมก่อนกินก็ได้
วันนี้มาละขายไอติมดีกว่า ขายไอติมค่ะขายไอติม
ว้าว ไอติมน่ากินมากเลยค่ะ ขอสั่งไอติม โอริโอแบบถ้วย เยอะๆหนึ่งที่เลยนะคะ เอาแบบแน่นๆเลยค่ะ
นี่ค่ะช้อน
ขอบคุณค่ะ กี่บาทคะ
อืม หนึ่งร้อยบาท เต็มเต็ม
นี่ นี่ค่ะ
ถ้ายกจะเป็นหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยว
มันเป็นราคาสูงเพราะมันเป็นของ homemade handmade
โอเค ไปกินกันเลย
yes ปักช้อนกัน
ไอศครีมโอริโอเรามากินกันเลยนะคะ น่าอร่อยมากๆเลย
อืมยำยำยำ
อืม อร่อยมากเลย ถึงจะรสชาติแบบไม่เหมือนไอติมโอริโอจริงๆ แต่อันนี้ก็เป็นไอติมโอริโอทำเองง่ายๆนะคะใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างเองค่ะ
ชน ชนช้อน ตรง
อืม บายบาย แล้วจะทำยังไงกับช็อกโกแลตที่เหลือเนี่ย ตอนแรกว่าจะมาเคลือบไอติมที่เป็นแท่ง ตอนนี้ไอติมกลายเป็นโคลน อยู่ในถ้วยแล้ว เดี๋ยวไปทำช็อกโกแลตบาร์แล้วกัน